ไปเบิ่งบรรยากาศของการจัดกิจกรรมงานวันพ่อขุนรามคำแหงกันแน่นะคะที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ โดยจังหวัดอำนาจเจริญค่ะได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและก็วันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ โดยที่ตลาดนัดหิมอ่างสวนพุทธอุทยานฟังหอแคนตำบลโนนน้ำแทงอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ นายเทพรัตน์ตันตยานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญก็ได้นำจิตอาสาพระราชทานร่วมกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และก็วันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยร่วมกันเก็บกวาดขยะมูลฝอย เก็บกวาดใบไม้ ตัดหญ้า ตัดแต่งกิ่งไม้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม เหมาะสำหรับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในการที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจ และก็ยังเป็นตลาดที่มีบรรยากาศดีเยี่ยม เป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าต่างๆ ของคนอำนาจเจริญ พร้อมที่จะให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมและก็เลือกซื้อสินค้าต่างๆ สำหรับกิจกรรมในเทื่อนี้ก็แสดงให้เห็นถึงพลังความสามัคคี ความมีน้ำใจในสังคมไทย รวมทั้งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในการที่จะมุ่งเฮ็ดประโยชน์แก่ส่วนรวม เพื่อที่จะพัฒนาสภาพแวดล้อมสังคม และก็ความเป็นอยู่ในชุมชน ให้มีสภาพที่สะอาดน่าอยู่ นอกจากนี้ก็ยังคงเป็นการประสานความร่วมมือกัน ในการที่จะเฮ็ดงานระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคประชาชนทุกหมู่เหล่า โดยเฉพาะประชาชนจิตอาสา ในการเข้ามามีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาขั้นพื้นฐานของชาติ ให้กับคนในชาติในชุมชน ให้มีความสุขความยั่งยืน สนองพระราชปณิธาน รักษาสืบสานต่อยอด ซึ่งการจัดกิจกรรมในมื้อนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่จะซอยสร้างจิตสำนึกให้ประชาชน และก็ทุกฝ่ายได้ตระหนักถึงความสำคัญในการรักษาความสะอาด สร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อย ให้กับสถานที่บริเวณดังกล่าว ซึ่งกะใส่ประโยชน์ร่วมกันนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของจิตอาสานะคะ ในการมาทำความสะอาดร่วมกัน
ค่ะ
และก็เป็นสถานที่ที่เป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจของชาวจังหวัดอำนาจเจริญนำนั่นเองนะคะ